สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam และชาว Facebook ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็แวะเวียนมานะครับ มอบรอยยิ้มเสียงหัวเราะและก็บทเพลงนะครับผ่าน Socialcam อย่างนี้เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้อาจจะไม่ได้เต้นให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโปรแกรมคาราโอเกะของออฟกำลังรออัปเดตใหม่อยู่นะครับ ยังไงก็ใจเย็นกันก่อนนะครับสำหรับคนที่รอดูเต้นนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เอ่ออย่างนี้แล้วกันนะครับ ตามคำขอที่ขอเข้ามาอยากจะฟังเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงของเรานะครับ ก็เอ่อจัดยังจัดให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่มีเวลาซ้อมเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยนั่งฟังเพลงที่ขอเข้ามาตั้งแต่แรกนะครับ เอาอย่างเฮ็ดใจนะครับ แล้วก็เตรียมตัวซ้อมให้เพื่อนๆฟังทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็จัดไปเลยแล้วกันสำหรับเพลงเอาอย่างเฮ็ดใจนะครับ ใครที่ขอเข้ามาฟังได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ไม่ได้ขอเข้ามาก็ทนฟังนิดนึงนะ <laughs> ไปเลยครับของพี่แมนมณีวรรณนะครับ เป็นนักร้อง เอ่อมืออาชีพแต่ผมมามือสมัครเล่นนะครับ <laughs> ยังไงก็ทนฟังนิดนึงนะ ตั้งใจมากๆเลยอืม Lovely Voice Secret ย้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิคิดดีจากยามใดก็ได้ บ่เคยแค่หัวใจหรือเป็นของตายในสายตาน้อง คบไว้เป็นไม้กันมาสันบ่น้องลา หรือตัวสำรอง แห่งรู้ต้นสาดเจ้าของ ยามใดแอบมอง น้องกับเขาชิดใกล้ ทุกครั้งที่มีน้ำตาอ้ายก็เฝ้ามาปลอบโยนบ่ห่าง คราบน้ำตาเริ่มจางทิ่มอ้ายตกสาง เจ้าสั่งเหตุใด ความดีอ้ายมีบ่พอ หรือว่าความหล่อยังบ่โดนใจ ผู้บ่าวบ้านบ้านจังอ้าย มีสิทธิ์เป็นได้แค่มา ใต้ตาราง อยากถามดังดังเจ้า เอาอิหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้หน้าที่อิหยัง เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตาย ไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง เศษหักหักหักพังพัง ชาตินี้อ้ายยังเคียหา บ่เจอ ย้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิคิดดีจากยามใดก็ได้ อ้ายสิขอลาไกลและอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้อย่านไปถึกใจของเนาหลงหักผัวเขา ระวังนะเธอ ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อยังห่วงเสมอ ย้านเจ้าเสียเส้น เอาหยังเฮ็ดใจวะ <laughs> อยากถามดังดังเจ้า เอาอิหยังน้อเฮ็ดหัวใจ ก้อนเนื้อที่อกข้างซ้าย มีเอาไว้หน้าที่อิหยัง เฮ็ดดีกับเจ้าแปรตาย ไม่มีความหมายอะไรสักอย่าง เศษหักหักหักพังพัง ชาตินี้อ้ายยังเคลียหาบ่เจอ ย้อนเห็นว่าอ้ายบ่ปากสิคิดดีจากยามใดก็ได้ อ้ายสิขอลาไกลและอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้อย่านไปถึกใจของเนาหลงหักผัวเขา ระวังนะเธอ ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อยังห่วงเสมอ ย้านเจ้าเสียเส้น ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ทนฟังกันมาตั้งนานนะครับ แล้วก็ เอ่อยังไงเดี๋ยววันหลังมาร้องให้ฟังใหม่นะครับ วันนี้อาจจะร้องแบบซอฟต์ๆไปก่อน ก็เพิ่งซ้อมเพิ่งรู้จักเพลงนี้นะครับ ได้แค่วันเดียวเองนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกเพื่อนๆทุกคนหลับฝันดีนะครับ คืนนี้ก็เอ้ยฝากเพจนิดนึงเดี๋ยวเพิ่งดี ฝากแฟด Lovely White Secret นะครับ แบรนด์นี้นะครับ แบรนด์คนไทยผลิตเพื่อคนไทยนะครับ เราเองก็ใช้จึงมั่นใจในคุณภาพนะครับ ไม่อยากพูดถึงสรรพคุณนะครับ ดูก่อนใช้ดูก่อนแล้วคุณจะติดใจ แน่นอนว่ามีคนทักว่าดีขึ้นขาวขึ้นเนียนขึ้นเรียบขึ้นแน่นอนนะครับ มั่นใจของเราผ่านอย.นะครับ บ๊ายบาย.